สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีของดีปีลึกครับมาแนะนำกันนะเป็นรถ K-Car ครับ คันนี้เป็น Daihatsu ครับ S38V นะครับ นี่เป็นตัวปี 1974 นะค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับรุ่นนี้นะใครที่เป็นสายสะสมแล้วก็ชอบเล่นรถเก่านะก็ตัวนี้ถือว่าไม่ผิดหวังครับถ้าได้เอาไปครอบครองเอาไว้ปั้นดูแลต่อนะครับแต่ต้องแนะนำสำหรับคนที่มีงบประมาณอยู่พอสมควรนะครับเล่นรถเก่านี่ต้องทำใจเลยนะใครชอบนะก็ ต้อง บอกกันตามตรงครับต้องมีงบประมาณไว้ ส่วนหนึ่งนะเอาไว้ซ่อมบำรุงเอาไว้เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่ารถบางคันเนี่ย มันก็ตามอายุการใช้งานนะครับมันจะต้องมีผุพังกันบ้างนะสึกหรอกันบ้างนะตรงนั้นตรงนี้ครับ มันก็จะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติครับอันนี้ต้องบอกไว้นะสำหรับใครที่งบน้อยๆครับอยากได้รถสวยๆนี่อันนี้ก็น่าจะยากนะครับก็ถ้าอยากได้จริงๆก็เตรียมงบประมาณไว้ให้พอก่อนนะครับแล้วค่อยจัดนะเพราะว่าไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนครับได้ไปนี่บางครั้งไม่มีเงินทำนะครับ นะเขาพูดกันตามตรงนะครับนะ บางคนถามว่าทำไมมันแพงครับ ก็คิดง่ายๆครับถ้าคนที่เขาอยากได้จริงๆนะสมมุติว่าคุณอยากได้จริงๆอ่ะอย่างน้อย ถ้ามันไม่มีรถที่ว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรมากมายนะแต่ว่าดีกว่าปั้นนะครับนะดีกว่าปั้นนะสำหรับคนที่ชอบรุ่นนี้โดยตรงเลยนะ ก็ บางคนเนี่ยซื้อซากมานะครับใช้2คันนะครับ3คันนะเพื่อเอาอะไหล่มารวมกันเป็นชิ้นเดียวนะครับเป็นคันเดียวกันด้วยครับ แล้วยิ่งเป็นรถไม่มีทะเบียนนะครับกว่าจะทำทะเบียนได้นะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วุ่นวายเลยนะอย่างได้ซากมาแล้วเนี่ยต้องไปปะผุ ทำสีต่างๆนี่ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาก็งบประมาณด้วยนะบางคนเจอช่างไม่ดีก็ต้องรื้อทำใหม่กันอีกนะ แล้วก็ไหนจะเรื่องหาช่างวางเครื่อง อีกนะครับไหนจะ หาอะไรนะอย่างที่บอกครับบางคนซื้อซากมาทำนะหาอะไรเอามารวมกันนะหาได้ครบได้มั่งไม่ได้บ้างอีกนะครับต้องใช้เวลานะครับนะคนใจรักสายปั้นนี่คือบางคนนี่เขารอจนกว่าที่จะได้อะไรที่แท้จริงนะครับนะกว่าจะได้เอามาทำเป็นรถขึ้นมาอีกคันนึงครับที่ว่าเป็นรุ่นเก่านะปีลึกแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้คือชี้แจงกันให้คร่าวๆนะครับเผื่อใครที่ไม่เข้าใจครับว่าทำไมรถเก่า บางครั้งทำไมมันแพงกว่ารถใหม่นะครับเพราะว่า ด้วยความที่หายากแล้วก็ยังมีคนต้องการอยู่นะครับนะมันก็เลยเป็นเรื่องปกติแหละครับ นะอันนี้ผม ที่มาชี้เป้าเนี่ยบางคันเนี่ยมันเก่าจริงครับแต่ว่า มันก็จะมีสายช่างนะครับที่ซื้อเอาไปทำเป็นรถอีกคันหนึ่งครับคือเอาอะไหล่ไปสร้างรถอีกคันหนึ่งบางคนเนี่ยเขา ลูกค้ามีรถอยู่แล้วครับแต่ว่าขาดอะไรตรงนั้นตรงนี้ครับนั่นแหละครับ บางครั้งเนี่ย มันซื้อรถซากรถ ไปทั้งคันเนี่ยมัน ถูกกว่าซื้ออะไหล่เป็นหลายๆชิ้นเนี่ยมารวมกันอีกนะครับอันนี้ก็ชี้แจงกันนะบางคนไม่ทราบนะครับว่าทำไมรถเก่าบางรุ่นเนี่ยผมเอามาแนะนำมาชี้เป้ากันทำไมครับนะไม่น่าจะเอาไปใช้อะไรได้นะแต่อย่าลืมนะครับอะไหล่บางตัวนี่มันหาไม่ได้แล้วครับมันก็ต้องอาศัยจากรถเก่าซากรถเก่านะครับ ก็ ลองตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับกับราคา 320,000 บาทคันนี้นะครับ นี่ รายละเอียดคันนี้ผู้ขายบอกว่าเครื่องนี้โอเวอร์ฮอลมาแล้วนะครับเกียร์ก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นใช้ได้ครับอุปกรณ์หลายอย่างนี่ครบนะครับนะ ก็ลองดูครับก็เหลือจะพวกเก็บรายละเอียดภายในตกแต่ง รายละเอียดเล็กน้อยครับโดยรวมโครงสร้างเขายังสวยอยู่นะครับอันนี้เจ้าของบอกว่าโอนขนส่งได้นะครับสำคัญเลยครับจุดนี้นะเรื่องทะเบียนเรื่องการโอนนะครับ รถเก่าๆบางรุ่นเนี่ยไม่มีตามทะเบียนกันไม่ได้แล้วนะโอนไม่ได้แล้วได้รถมา สวยก็จริงครับจอดโชว์จอดเป็นร้านขายของอย่างเดียวนะแต่วิ่งนี่มันไม่ได้นี่มันก็บางครั้งมันก็ติดใจนะจะลงทุนไปนะแต่ถ้าเกิดรถที่มีทะเบียนวิ่งได้ปกติด้วยเนี่ยทำไปนี่เราไม่เสียดายเงินนะทำไปก็ได้ใช้งานจริงนะครับนะถึงจะได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างทำแล้วจอดโชว์ ในโรงจอดรถแค่ก็สวยแล้วนะบางคนก็ต้องการความพอใจแค่นั้นนะแล้วก็ยิ่งเป็นรถตู้ด้วยสายแคมปิ้งนี่ได้เลยนะครับ นะก็แนะนำคนที่มีงบประมาณนะครับนะเผื่อเอาไว้ซ่อมบำรุงด้วยครับคนที่งบน้อยๆก็เตรียมงบไว้เผื่อด้วยแล้วกันนะ ยังไม่อยากจะให้ตัดใจนะครับแต่ว่า นะก็อยากให้พร้อมก่อนนะครับนะสำหรับคนเล่นรถเก่านะอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันช่องทางการติดต่อก็ติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้เลยนะติดต่อกันได้โดยตรงครับจะขอข้อมูลขอคลิปขออะไรก็ คุยกันโดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ